สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวกางเกงยีนนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองรีวิวอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับ นั่นก็คือกระเป๋าสตางค์ใบยาวนั่นเองนะครับ จากที่ผมเนี่ยได้เคยทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ใบยาวลงใน Facebook นะครับของทาง Eakko เนี่ยนะครับ ก็ได้รับ feedback ตอบรับดีอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็เลยลองทำรีวิวกระเป๋าสตางค์ใบยาวดูนะครับ ซึ่งใบที่คนพูดถึงมากที่สุดก็คือใบนี้ครับ ก็คือกระเป๋าแกะสลักนะครับ เป็นกระเป๋าหนังแกะสลักยี่ห้อ Samurai Craft นะครับผม เอ๊ะทำไมมันชื่อ Samurai Craft นะ มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับแบรนด์ยีนซามูไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะครับ และเดี๋ยวเราเล่าประวัติของ Samurai Craft ให้ฟังคร่าวๆนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง แบรนด์ Samurai Craft นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2000 นะครับโดยคุณโยชิโนริทัตสึตะนะครับผมซึ่งก็เป็นคนละคนกับเจ้าของแบรนด์ยีนซามูไรนะครับคนนั้นคุณโทรุนะครับผม โดยพื้นฐานครอบครัวของคุณโยชิโนริเนี่ยนะครับทำเกี่ยวกับโรงงานทอผ้าครับแล้วก็ธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้านะครับแต่ว่าคือคุณโยชิโนริเนี่ยไม่อยากจะสืบทอดกิจการนะครับก็เลยออกไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำกระเป๋าหนังนะครับตั้งแต่ปี 1998 นะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้มาเป็นเวลา 2 ปีนะครับทำฝึกฝนเกี่ยวกับการตัดเย็บกระเป๋าหนัง แล้วก็ฝึกฝนในการแกะสลักหนังนะครับให้มีความสวยงามนะครับแบบที่เห็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ก่อตั้งแบรนด์ Samurai Craft ขึ้นมานะครับโดยที่เสน่ห์ของแบรนด์ Samurai Craft นะครับที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือกระเป๋าที่แกะสลักนะครับเป็นลายเชอริแดนนะครับซึ่งก็จะเป็นลายของอเมริกันนะครับเป็นสไตล์ western เลยนะครับแล้วก็ จะมีหนังนะครับให้เลือกหลายๆแบบนะครับก็จะมีทั้งหนังจระเข้นะครับหนังม้านะครับแล้วก็หนังวัวกระทิงนะครับซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับแล้วก็ฝีมือก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แบรนด์ Samurai Craft เนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับในกลุ่ม Workwear นะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็น ได้รับความนิยมกับพวกกลุ่มที่เป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ครับขี่พวกฮาร์เลย์พวกอะไรเนี่ยก็จะชอบกระเป๋าตังค์สไตล์นี้มากๆเลยนะครับ มาครับเรามาเริ่มรีวิวกระเป๋าสตางค์ใบนี้กันเลยดีกว่านะครับกระเป๋าสตางค์ใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวทรง A1 นะครับซึ่งเป็น first model นะครับของทางแบรนด์ Samurai Craft เลยนะครับก็คือกระเป๋าตังค์ทรงนี้จะเป็นทรงแรกนะครับที่ทาง Samurai Craft เนี่ยได้คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับของกระเป๋าตังค์ใบนี้ก็คือลายแกะสลักนะครับลายแกะสลักเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายเชอริแดนนะครับเป็นลายแกะสลักแนว American Western นะครับซึ่งดูลักษณะการแกะสลักนะครับสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวดอกไม้นะครับแล้วก็เนี่ยฮะ ในลายดอกไม้ของมันเนี่ยก็จะมี detail นะครับเป็นปุ่มๆนะครับสีน้ำตาลน้ำตาลนะฮะซ่อนอยู่ตรงนี้อีกนะครับเป็น detail ที่ลึกมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับก็จะเป็นลายสานตรงนี้นะครับถ้าสังเกตดูนะฮะลายสานเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะครับเป็นลายสานเส้นใหญ่นะครับแล้วก็ยังเหมือนกับมีลายสานที่เป็นเส้นเชือกขนาดเล็กนะครับสานไขว้มาอีกนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมันปราณีตแล้วก็เป็นงานฝีมือมากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือเหรียญนะครับเหรียญของ Samurai Craft เนี่ยเป็นเงินแท้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้นะมันก็จะดำนะครับปกติผมจะต้องขัดมันบ่อยๆด้วยวีนอนนะครับรวมไปถึงทองเหลืองตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้ผมก็ต้องคอยหมั่นขัดเขาไว้นะฮะให้มันคอยที่จะแบบว่า คอยให้มันดูเงาอยู่ตลอดเวลานะครับไม่งั้นก็หยิบออกมามันก็จะหมองนะครับเวลาเราเอาไปใช้นะฮะ ทีนี้เรามาแกะดูด้านในของมันนะครับ นี่ฮะพอเรามาดูด้านในนี่ครับตรงนี้ก็จะมีลักษณะการปั๊มนะครับนี่เขียนว่า Samurai Craft อย่างเงี้ยนะฮะเป็นโลโก้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการตอกหมุดกระดุมนะครับแล้วก็กระเป๋าใบนี้นี่ครับก็สามารถที่จะเก็บเหรียญตรงบริเวณนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดใครปั้นเฟสกางเกงยีนนะครับก็ใส่เหรียญเข้าไปเยอะๆหน่อยอันนี้ก็ทำให้ เฟสตรงกระเป๋าหลังออกมาสวยงามนะครับแล้วก็ช่องของ Samurai Craft เนี่ยเยอะมากนะครับคือช่องนี้เราสามารถที่จะเก็บธนบัตรได้นะครับ หรือเราจะสามารถเก็บเป็นพวกบัตรสมาชิกหรือบัตรอะไรต่างๆก็ได้แล้วก็พอมาถึงช่องนี้ครับช่องนี้เนี่ยเราสามารถเก็บธนบัตรได้จำนวนมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับถ้าซอยย่อยออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่า มันจะมีช่องอีกมากมายนะครับในการเก็บบัตรนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเก็บบัตรได้ถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 เก็บได้มากถึง8ใบนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยกระเป๋าบางยี่ห้อนะครับมันเก็บไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับยังมี partition ซ่อนอีก1อันนะครับบางทีเราเอาไว้ซ่อนพวกเอกสารสำคัญต่างๆได้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่เกิดจากการใช้งานนะครับพอเวลาเราทับปุ๊บเข้าไปตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของซิปนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะ กระเป๋าพวกนี้มันต้องใช้งานบ่อยๆครับถ้าเราใช้งานบ่อยเนี่ยมันก็จะขึ้นลวดลายแล้วก็อันนี้ครับสีจากพวก indigo ครับมันก็จะติดเข้ามาที่ตรง งานของเราเห็นไหมฮะมันก็จะเพิ่มมิติในตัวกระเป๋านะครับของพวกนี้ครับยิ่งใช้บ่อยๆยิ่งสวยครับร่องรอยคือลวดลายนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมิติงานมันจะสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเอารูปนะครับที่เป็นของใหม่นะครับมาเปรียบเทียบกับกระเป๋าตัวนี้ที่ผมได้ใช้งานแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า ของพวกนี้มันใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันบางทีเนี่ยมันสวยกว่าของใหม่นะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นจริงๆแล้วอ่ะการเล่นกระเป๋าหนังอ่ะมันก็คล้ายๆกับการปั้นกางเกงยีนเลยครับเพราะว่าร่องรอยต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการใช้งานเลยจริงๆนะครับอย่างสีเข้มตรงนี้ก็เกิดจากการที่ตัว indigo เนี่ยมันติดลงไปนะครับตรงบริเวณก้นกระเป๋าของตัวกางเกงยีนนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็จะเข้มขึ้นมาเป็นมิติเลยนะครับ คราวนี้ผมอยากจะให้ดูสายคล้องนิดหนึ่งสายคล้องตัวนี้ก็เป็นสายแท้นะครับของทาง Samurai Craft เลยนะครับก็จะประกอบไปด้วย ทองเหลืองนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขัดบ่อยๆเหมือนกันนะครับเวลาไว้คล้องกับหูกระเป๋านะครับแล้วก็จะมีลูกปัดอย่างนี้นะเนี่ยลูกปัดพวกนี้ก็ เป็นลูกปัดสีแดงๆนะครับสวยนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสายหนังนะฮะตรงนี้มันดูแล้วมันดูเป็นอเมริกันมากๆเลยตรงนี้ก็จะเป็น สายหนีบนะครับทองเหลืองแล้วก็อันนี้ก็ถักขึ้นมานะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็มีพู่ห้อยอยู่นะครับเวลาเราใช้เนี่ยก็จะรู้สึกดีมากๆนะครับเวลาที่เราใช้อันนี้เราเสียบเข้าไปตรงบริเวณกระเป๋าหลังเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับว่าเวลาเราใส่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับปกติเราก็จะเสียบเข้าไปที่ตรงบริเวณ กระเป๋าหลังกางเกงยีนอย่างนี้นะครับ Samurai Craft นะครับก็ควรคู่กับยีนซามูไรนะครับ <laughs> อันนี้ผมล้อเล่นนะจริงๆแล้วแบรนด์ไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับโอเคนะครับแล้วปกติเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะเกี่ยวที่ตรงบริเวณนี้นะครับตรงบริเวณ ตรงนี้นะครับ หูกระเป๋าด้านหลังนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเฟี้ยวๆหน่อยนะครับโชว์สายมาด้านหน้าเนี่ยเราก็จะอ้อมสายนะครับแล้วก็ ไปเกี่ยวตรงบริเวณด้านหน้าแทนครับซึ่งก็จะเป็นแถวๆตรงนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับว่า อยากจะคล้องแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ เนี่ยครับเวลาเราใส่มันก็จะดูโดดเด่นมากนะครับถ้าเราเดินหันหลังให้ใครนะฮะเราก็จะเห็นมันก็เป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ดูมีสไตล์นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคนที่ชอบเล่น workwear อย่างพวกเราเนี่ยนะครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมครับกับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าได้ทดลองรีวิวอะไรใหม่ๆนอกจากกางเกงยีนบ้างนะครับก่อนจากกันนะครับผมมีคำถามนิดนึงนะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากจะดูกระเป๋าสตางค์ใบยาวต่อกันอีกไหมนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ผมมีอยู่เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ5ใบด้วยกันนะครับผมใบแรกนะครับก็คือกระเป๋า The Flathead นะครับหนังเชลคอนเดอร์แวนนะครับซึ่งใบนี้ก็จะเป็นใบที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมอันนี้ผมก็ปั้นจนสีมันก็ เข้มมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้คือ Shut Up Handmade นะครับของพี่หนึ่งนะครับ หนังเงางามสวยงามมากนะครับ เป็นหนังฮาวีนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากงาน Denim Day นะครับ แล้วก็ใบนี้ครับก็คือ Red Moon นะครับผมซึ่งก็ ชื่อ Red Moon นี่ใครๆก็รู้จักนะครับในกลุ่ม Workwear นะครับ ซึ่งใบนี้ก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ปั้นจนขึ้นลายออกมาเห็นประมาณขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับก็คือ Inception นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ความสวยงามก็จะอยู่ที่โซ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดด้านในนะครับในการแบ่ง partition ต่างๆนะครับ แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ไม่เคยพับเลยนะฮะอันนี้ก็คือซามูไรเลยนะครับผมอันนี้นะฮะก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าปั้นออกมาเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สวยงามแน่ๆนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่า 5 ใบเนี่ยครับอยากดูใบไหนก่อนนะฮะผมจะได้ทยอยรีวิวมานะครับ สนุกไหมครับกับการรีวิวกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ แล้วอยากให้รีวิวอะไรที่ เพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
Eakko.